สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก็มาอยู่ในรายการ SunFes Question เป็นรายการที่จะให้ทุกคนนะครับถามคำถามมานะครับ ถามอะไรผมก็ตอบหมดนะครับ วงเล็บเกือบ ซึ่งก็มีคนนะครับถามเยอะแยะมากมายเลย ถามมาจนแบบผมเออแทบจะตอบไม่ทันเลยทีเดียว เอาละครับเรามาเริ่มคำถามแรกกันเลยครับ ถามมาจาก YouTube นะครับผมนั่นก็คือคุณซากุระนะครับ ถามมาว่าไก่หรือไข่เกิดก่อนกันคะ วงเล็บอยากถาม น่าจะเป็นไข่นะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีไข่นี่ก็ไม่มีไก่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วถ้าแล้วถ้าไม่มี ไม่มีไก่แล้วไข่มายังไงวะ คำถามต่อไปนะครับมาจากคุณ Overkill นะครับ ให้มาทั้งหมด สิบ คำถาม โอ้โห ไม่ถามชื่อแม่เลยล่ะ มา ให้มา สิบ ก็ตอบทั้ง สิบนั่นแหละครับ พี่ชื่อ เอ้ย พี่อายุเท่าไหร่ อายุ สิบห้าจะสิบหก ครับ ชื่ออะไร ชื่อปอครับ ชื่อจริง ชื่อกิติพงศ์ราชบลแสน อยู่มสาม อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานคร คิดถึง คิดยังไงมา cast เกม ก็อยาก cast ครับ คิดยังไงกับพวกคอมเมนต์แรก พวกเมนต์แรก ก็เฉยๆนะ ไอดอลในการ cast เกมคือใคร คือพี่เอกครับ เคยกินดอยคำไหมครับ ไม่เคยครับ ไม่กล้ากินครับ เคยดูอนิเมะไหมครับ เคยครับ ไฮสคูลครับ อ่า ข้อสุดท้ายพี่คิดว่าถามนี้ล่วงเกินไปหรือเปล่าครับ ยังจะถามอีกเลย ผลต่อไปนะครับคือจ๋าคุง ถามมาทั้งหมด สี่คำถามนะครับ ก็คำถามแรกนะครับ พี่มีแรงบันดาลใจมาจากใคร มาจากพี่เอกมั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ สอง ถามทำไมพี่ถึงมา cast เกม ก็ดูคน cast เกมมาก็เลยอยาก cast นะครับ ช่วงแรกมันเป็นเหมือนเป็นการเห่อ พอ cast ไปเรื่อยๆมันก็รู้สึกสนุกก็เลย cast มาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี่แหละครับ พี่ชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุด ชอบเล่นเกมสมัยก่อนก็ชอบเล่นมวยปั้มนะ เล่นวินนิ่งเล่นบอลพวกเนี้ย ส่วนสมัยนี้ก็ชอบเล่น Dota ทู ครับ เล่นกากมากครับ ผมเรียนอยู่ครับ อยู่มสามครับ อีกไม่กี่เดือนก็จะจบแล้วนะครับ และมีการเขียนด้านล่างด้วยนะครับว่าอย่าลืม cast เกมให้หนูดูต่อนะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่คอยติดตามมาตลอดนะครับ ผมก็เห็นเขาคอมเมนต์มาทุกคลิปเลยนะ เออ ก็รู้สึกมีกำลังใจนะครับ ขอบคุณมาก คนนี้ก็ถามมาว่าพี่ชอบเล่นเกมอะไรจากคุณซีโร่ทีวีนะครับ ผมก็ชอบเล่นเกมพวก Dota นะครับ ตอนเนี้ย และคำถามต่อไปนะครับ มาจาก Facebook นะครับผม ถามว่าดวงอาทิตย์เมื่อครบรอบวันที่มันจะต้องดับสูญจะกลายเป็นอะไร จะเฉลยใต้คลิป <laughs> ฮ่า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  อ่า จะเป็นอะไร ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หรือเปล่าครับ ไม่รู้นะ เออ ก็เฉลยแล้วกันนะ ถ้าผิด เพราะในแง่ที่ผมคิดก็คือ อ่า วันอาทิตย์ วันจันทร์ หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะ คำถามต่อไปนะครับ จากคุณแพนต้อมนะครับ ถามมาทั้งหมด สองคำถามนะครับ คิดยังไงกับเด็กที่ดูแลตัวเองไม่ได้และ cast เกม เชื่อว่าจริงๆมันทุกคนน่าจะยังดูแลตัวเองไม่ได้หรอกครับ ก็คือยังขอเงินพ่อแม่ใช้อยู่นะครับ ก็สำหรับให้ที่ขอเงินพ่อแม่ใช้นั่นแหละ เออ ก็แปลว่าคุณยังดูแลตัวเองไม่ได้นะครับ คุณคนที่ดูแลตัวเองได้นั้นจะ อ่า คือหาเงินเองได้แล้ว เออ ก็ถ้าถ้าถ้าเขาคิดจะ cast ก็ไม่เป็นไรครับ ก็คือเป็นความฝันหรือความอ่าเขาอยาก cast เราก็อย่าไปด่าเขาเป็นการให้กำลังใจจะดีที่สุดนะจ๊ะสองคิดยังไงผู้รักทรัพย์เกลียดครับคำเดียวเลย สำหรับใครที่ถามแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงคลิปนี่ก็คือคุณตอบคุณถามช้าไปนะครับ เพราะผมคลิปนี้ผมทำไว้แล้วนะครับ เอาเป็นว่ารายการ SunFes Question ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนละ ถ้าจะให้ถามคำถามเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้นะครับผม.